เมื่อยอมรับความไม่แน่นอน ใจจะไม่ตื่นตระหนก ความไม่แน่นอนเป็นสภาพที่แทรกซึมอยู่ในทุกจังหวะของชีวิต ตั้งแต่การเกิดขึ้นของร่างกาย การดำรงอยู่ของลมหายใจ ไปจนถึงความเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ที่รายล้อม ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ในสภาพเดิมตลอดกาล แม้ความรู้สึกที่ปรากฏในใจ ก็เกิดขึ้นแล้วเคลื่อนคลายไปตามเหตุปัจจัย ความจริงข้อนี้มิได้ซ่อนเร้น แต่กลับถูกมองข้าม เพราะใจมักปรารถนาความมั่นคง ความแน่นอน และความปลอดภัย เมื่อโลกไม่ตอบสนองต่อความคาดหวัง ใจจึงหวั่นไหวและเร่งเร้า เกิดความตื่นตระหนกโดยไม่รู้ตัว ความไม่แน่นอนจึงถูกมองเป็นศัตรู ทั้งที่แท้จริงแล้วเป็นเพียงกฎของธรรมชาติที่ดำเนินไปอย่างเป็นกลาง การมองเห็นความจริงของความไม่แน่นอนอย่างตรงไปตรงมา ย่อมเปิดพื้นที่ให้ใจได้หยุดดิ้นรน ใจไม่จำเป็นต้องเร่งหาคำตอบล่วงหน้า ไม่จำเป็นต้องยึดถือภาพของอนาคตไว้เป็นหลักประกัน เพราะทุกสิ่งล้วนเคลื่อนไหวอยู่บนกระแสของเหตุและผล เมื่อความจริงข้อนี้ถูกยอมรับอย่างสงบ ความตื่นตระหนกย่อมค่อยๆคคลายตัวลง เหลือเพียงการรับรู้ตามที่เป็น โดยไม่ต้องเพิ่มความกลัว ความกังวล หรือความคาดคั้นให้แก่ตนเอง
ธรรมดาของความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่คู่กับโลกมาตั้งแต่ก่อนมีถ้อยคำใช้เรียกมัน ทุกชีวิตที่เกิดขึ้นล้วนเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง โดยไม่ต้องมีใครเชื้อเชิญ วันหนึ่ง ร่างกายแข็งแรง อีกวันหนึ่งอ่อนล้า วันหนึ่ง เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างราบรื่น อีกวันหนึ่ง กลับพลิกผันเกินคาด สิ่งเหล่านี้มิได้เกิดขึ้นเพราะโลกจงใจกลั่นแกล้ง แต่เป็นการดำเนินไปตามเหตุปัจจัยที่สลับซับซ้อนเกินกว่ามนุษย์จะกำหนดได้ทั้งหมด หากมองให้ลึกลงไป จะเห็นว่า แม้แต่สิ่งที่เคยคิดว่ามั่นคง ก็ยังแฝงด้วยความแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ใจมักเลือกมองเฉพาะช่วงที่ทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการ จึงเผลอเข้าใจว่าความแน่นอนมีอยู่จริง และควรเป็นเช่นนั้นเสมอ
เมื่อใจยึดถือภาพของความแน่นอนเป็นหลัก ใจย่อมเริ่มสร้างเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่ควรเป็นกับสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เหตุการณ์ใดที่อยู่นอกเหนือความคาดหมาย จึงถูกตีความเป็นปัญหา เป็นภัย หรือเป็นความล้มเหลว ใจที่เคยสงบกลับเริ่มเร่งรีบ คิดแก้ไข คิดต่อต้าน หรือคิดหลีกหนี ความตื่นตระหนกจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน โดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุร้ายแรงใดๆ เพียงแค่โลกไม่เป็นไปตามแบบที่ใจวางไว้ ใจก็สั่นไหวแล้ว ความไม่แน่นอนจึงไม่ได้ทำให้ใจทุกข์โดยตัวมันเอง แต่ใจทุกข์เพราะไม่ยอมรับว่าความไม่แน่นอนเป็นธรรมดา หากพิจารณาให้รอบด้าน จะเห็นว่าความแน่นอนที่ใจแสวงหานั้น เป็นเพียงภาพที่ถูกสร้างขึ้นจากความจำและความคุ้นเคย สิ่งที่เกิดซ้ำบ่อยๆ ถูกเข้าใจผิดเป็นสิ่งที่ต้องเป็นเช่นนั้นตลอดไป แต่แท้จริงแล้ว ไม่มีเหตุใดรับประกันว่า สิ่งเดิมจะดำรงอยู่ในรูปแบบเดิมเสมอ ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงได้ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงได้ ความคิดและอารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงได้ไม่เว้นวัน ความจริงนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว หากใจไม่พยายามฝืนมัน ใจที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ จะไม่เร่งรีบตัดสิน ไม่รีบต่อต้าน และไม่สร้างความหวาดกลัวล่วงหน้าให้ตนเอง
ความตื่นตระหนกเกิดขึ้น เมื่อใจรู้สึกว่าตนกำลังสูญเสียการควบคุม แต่ในความเป็นจริง ใจไม่เคยควบคุมโลกได้อย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ต้น การยอมรับความไม่แน่นอนจึงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต หากแต่เป็นการยอมรับขอบเขตของความจริง เมื่อใจเลิกแบกรับภาระที่เกินกำลัง ใจย่อมเบาลงโดยธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องเฝ้าระวังทุกความเปลี่ยนแปลง ไม่จำเป็นต้องคาดการณ์ทุกความเป็นไปได้ เพราะรู้ว่าโลกดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง ใจมีหน้าที่เพียงรับรู้ ไม่ใช่ควบคุมทุกอย่าง
เมื่อความไม่แน่นอนถูกมองด้วยความเข้าใจ ใจจะค่อยๆ เปลี่ยนท่าทีจากการต่อต้านมาเป็นการเปิดรับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะไม่ถูกมองเป็นศัตรูทันที แต่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุของมัน ใจที่ไม่รีบตื่นตระหนก จะมีพื้นที่ให้ปัญญาปรากฏ การตัดสินใจจึงไม่เกิดจากความกลัว แต่เกิดจากความเข้าใจตามความเป็นจริง ความไม่แน่นอนจึงไม่ใช่ต้นเหตุของความวุ่นวาย หากเป็นบททดสอบว่าใจจะยึดถือภาพลวงของความมั่นคงต่อไป หรือจะยอมรับความจริงของโลกอย่างสงบ ในความเงียบของการยอมรับ ใจจะเริ่มเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ได้พรากทุกสิ่งไปพร้อมกัน บางสิ่งจากไปเพื่อเปิดทางให้สิ่งอื่นเกิดขึ้น บางเหตุการณ์สิ้นสุดลงเพื่อให้ชีวิตเคลื่อนไปอีกระดับหนึ่ง เมื่อใจไม่เร่งตีความทุกความไม่แน่นอนเป็นความสูญเสีย ใจจะไม่ถูกดูดเข้าไปในความหวาดหวั่นโดยไม่จำเป็น ความสงบจึงไม่ได้เกิดจากการที่โลกหยุดเปลี่ยน แต่เกิดจากการที่ใจเลิกต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ใจที่หวั่นไหว ต่อสิ่งคาดไม่ถึง ใจของมนุษย์มักเรียนรู้โลกผ่านประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้น สิ่งใดเกิดซ้ำบ่อย ใจจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งนั้นคือแบบแผนที่ควรเป็น เมื่อความคุ้นเคยสะสมมากขึ้น ความคาดหวังก็ค่อยๆก่อตัวโดยไม่รู้ตัว ใจเริ่มวาดภาพอนาคตจากอดีต และใช้ภาพนั้นเป็นหลักยึดในการดำรงอยู่ ครั้นเมื่อเหตุการณ์ดำเนินไปไม่ตรงกับภาพที่ใจสร้างไว้ ความหวั่นไหวจึงเกิดขึ้นทันที ความรู้สึกไม่มั่นคงไม่ได้เกิดเพราะเหตุการณ์รุนแรงเสมอไป แต่เกิดจากการที่ใจรู้สึกว่าพื้นที่เดิมที่เคยยืนอยู่นั้นสั่นคลอน ความตื่นตระหนกจึงเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของใจที่ไม่พร้อมเผชิญกับสิ่งคาดไม่ถึง เมื่อใจเผชิญความไม่แน่นอนโดยขาดความเข้าใจ ใจจะเร่งค้นหาสาเหตุ คำอธิบาย และทางออกอย่างรีบด่วน ความคิดจะหมุนวนเพื่อพยายามคืนสภาพให้กลับไปเหมือนเดิม หรืออย่างน้อยก็ให้ใกล้เคียงกับที่เคยคาดหวังไว้ การเร่งรีบเช่นนี้ทำให้ใจตึงเครียดโดยไม่จำเป็น เพราะในหลายกรณี เหตุการณ์ยังไม่คลี่คลาย แต่ใจกลับสร้างความทุกข์ล่วงหน้าไปไกล ความตื่นตระหนกจึงไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น กลับทำให้การมองเห็นแคบลง ใจถูกบีบให้เหลือเพียงทางเลือกที่เกิดจากความกลัว มากกว่าความเข้าใจตามความจริง
ความหวั่นไหวของใจ ยังเกิดจากการผูกคุณค่าของตนเองไว้กับความมั่นคงภายนอก เมื่อสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลง ใจจึงรู้สึกเหมือนตนเองกำลังถูกสั่นคลอนตามไปด้วย ความไม่แน่นอนจึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ แต่กลายเป็นภัยต่อความรู้สึกปลอดภัยภายใน ใจที่ยังไม่เห็นความจริงของความเปลี่ยนแปลง จะพยายามปกป้องตัวเองด้วยการยึดมั่น ยึดถือและต่อต้าน แต่การต่อต้านสิ่งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ มีแต่จะทำให้ใจเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็น หากพิจารณาอย่างสงบ จะเห็นว่าความไม่แน่นอนมิได้เลือกเวลาเข้ามาเสมอไป บางครั้งมาในยามที่ใจพร้อม บางครั้งมาในยามที่ใจอ่อนล้า ความต่างอยู่ที่ท่าทีของใจ ไม่ใช่ที่ตัวเหตุการณ์ ใจที่ยังต้องการความแน่นอนเป็นหลักประกัน จะรู้สึกเหมือนถูกผลักให้ออกจากพื้นที่ปลอดภัยทุกครั้งที่สิ่งใดเปลี่ยนแปลง แต่ใจที่เริ่มเข้าใจธรรมดาของความไม่แน่นอน จะไม่เร่งตัดสินว่าเหตุการณ์นั้นดีหรือร้าย ใจจะเพียงรับรู้ว่า ขณะนี้สิ่งหนึ่งกำลังเปลี่ยนไป และปล่อยให้ปัจจัยดำเนินต่อ โดยไม่เพิ่มแรงต้าน
ความตื่นตระหนกยังทำให้ใจหลงเชื่อว่าตนจำเป็นต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยในทันที ทั้งที่หลายสิ่งต้องอาศัยเวลา ความไม่แน่นอนบางอย่างไม่ได้เรียกร้องคำตอบเร่งด่วน แต่เรียกร้องความอดทนของใจ เมื่อใจเร่งเกินไป ใจจะพลาดการเห็นรายละเอียดที่สำคัญ และอาจสร้างปัญหาใหม่ซ้อนทับเข้าไปอีก ความสงบไม่ได้เกิดจากการเร่งปิดความไม่แน่นอน แต่เกิดจากการยอมให้สิ่งนั้นดำรงอยู่ชั่วคราว โดยไม่ตีความเกินจริง เมื่อใจเริ่มมองเห็นว่า ความหวั่นไหวเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ใจจะไม่ตกใจต่อความรู้สึกนั้นมากนัก ความกลัวจะถูกเห็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้และดับไปได้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่อหรือทำตามเสมอ ความไม่แน่นอนจึงค่อยๆสูญเสียอำนาจในการบงการใจ เหลือเพียงเหตุการณ์หนึ่งในกระแสชีวิตที่ดำเนินไปตามทางของมัน ใจที่ไม่ถูกลากไปกับความตื่นตระหนก จะเริ่มมีพื้นที่ว่างให้การพิจารณาอย่างรอบคอบ และความว่างนี้เองที่ทำให้ใจไม่ถูกกลืนหายไปกับสิ่งคาดไม่ถึง
การยอมรับที่ทำให้ใจวางลง การยอมรับความไม่แน่นอนไม่ได้เกิดจากการคิดปลอบใจตนเอง แต่เกิดจากการเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งทั้งหลายไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลที่ถูกใจ และไม่จำเป็นต้องรอให้ใครพร้อมก่อนจะเกิดขึ้น เมื่อความจริงข้อนี้ถูกมองอย่างตรงไปตรงมา ใจจะเริ่มคลายความพยายามที่เคยใช้ควบคุมทุกอย่าง ความตึงที่เคยสะสมอยู่ภายในจะค่อยๆลดระดับลง เหมือนมือที่เคยกำแน่น เริ่มคลายออกโดยไม่ต้องมีใครบอกให้ปล่อย ความยอมรับเช่นนี้ไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความเข้าใจว่า การฝืนโลกไม่ได้ทำให้โลกหยุดเปลี่ยน มีแต่ทำให้ใจอ่อนล้า เมื่อใจยอมรับว่าความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ความคิดที่เคยเร่งรัดอนาคตจะเริ่มชะลอลง ใจไม่จำเป็นต้องคาดการณ์ทุกความเป็นไปได้ล่วงหน้า เพราะรู้ว่าการคาดเดาไม่ได้ทำให้สิ่งที่ยังไม่เกิดแน่นอนขึ้นมาได้ ความสงบจึงไม่ได้มาจากการรู้คำตอบทุกอย่าง แต่มาจากการเลิกบังคับให้ตัวเองต้องรู้ ใจที่ไม่กดดันตนเองให้เข้าใจทุกเรื่อง จะมีพื้นที่ว่างให้การรับรู้ตามที่เป็นจริง ความว่างนี้ไม่ใช่ความสูญเปล่า แต่เป็นพื้นที่ที่ความตื่นตระหนกไม่สามารถแทรกซึมได้ง่าย
ความยอมรับยังทำให้ใจเลิกตีความความไม่แน่นอนว่าเป็นสัญญาณของความล้มเหลว หลายเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปไม่ได้บอกว่าชีวิตกำลังผิดพลาด เพียงแต่บอกว่าชีวิตกำลังเคลื่อนไปอีกทิศทางหนึ่ง เมื่อใจไม่รีบตัดสิน เหตุการณ์จะถูกมองตามสภาพของมัน ไม่ถูกแต่งเติมด้วยความกลัวหรือความคาดหวังเกินจริง ใจที่วางการตัดสินชั่วคราว จะไม่สร้างเรื่องราวมาหลอกตนเอง ความจริงจึงปรากฏอย่างเรียบง่าย โดยไม่ต้องมีอารมณ์รุนแรงมาบดบัง ในสภาวะที่ใจยอมรับ ใจจะไม่รีบผลักไสความรู้สึกไม่สบายใจออกไปทันที ความไม่มั่นคงภายในจะถูกมองเป็นสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุ ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัด ความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์จึงไม่ถูกขยายให้ใหญ่เกินจริง ใจไม่จำเป็นต้องรีบหาที่พึ่งใหม่ทุกครั้งที่ความคุ้นเคยสั่นคลอน การอยู่กับสิ่งที่ไม่แน่นอน โดยไม่เร่งหนี ทำให้ใจเห็นว่าหลายความกลัวอ่อนแรงลงเอง เมื่อไม่ได้รับการหล่อเลี้ยงจากความคิดซ้ำซาก
ความยอมรับยังช่วยให้ใจเลิกเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ควรจะเป็น เมื่อไม่มีภาพอุดมคติมาเป็นไม้บรรทัด เหตุการณ์จะไม่ถูกวัดด้วยความคาดหวังที่แข็งกระด้าง ใจจึงไม่รู้สึกว่าตนเองกำลังขาดหรือสูญเสียตลอดเวลา ความรู้สึกพอเพียงภายในเริ่มปรากฏ แม้โลกจะยังคงเปลี่ยนแปลงต่อไป ใจที่ไม่แบกภาระของการเปรียบเทียบจะเบากว่าเดิม และความเบานี้เองที่ทำให้ความตื่นตระหนกไม่มีที่ยืน เมื่อการยอมรับหยั่งรากลงในใจ ความไม่แน่นอนจะไม่ถูกต่อต้านโดยอัตโนมัติอีกต่อไป เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงจะถูกพบด้วยความนิ่งมากขึ้น ใจอาจยังรู้สึกสะเทือนบ้างตามธรรมดา แต่ไม่ลุกลามจนกลายเป็นความโกลาหลภายใน การวางลงไม่ได้หมายถึงการละทิ้งความรับผิดชอบ แต่หมายถึงการไม่เพิ่มภาระทางใจเกินกว่าที่เหตุการณ์ต้องการ ใจที่วางได้เช่นนี้ จะพร้อมเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไป โดยไม่ต้องใช้ความแข็งกร้าวหรือความหวาดหวั่นเป็นเครื่องมือในการดำรงอยู่
ใจที่เริ่มเห็นตามความเป็นจริง เมื่อใจไม่เร่งต่อต้านความไม่แน่นอน การรับรู้จะค่อยๆเปลี่ยนจากการมองผ่านอารมณ์ มาเป็นการมองผ่านความจริง เหตุการณ์ที่เคยถูกตีความเป็นวิกฤต จะถูกเห็นเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นตามเงื่อนไขของมัน ใจที่ไม่ถูกเร่งด้วยความกลัว จะเริ่มเห็นรายละเอียดที่เคยมองข้าม เห็นความเชื่อมโยงของเหตุและผล เห็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้ทิศทาง ความเข้าใจเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการคิดมากขึ้น แต่เกิดจากการคิดน้อยลง ใจไม่รีบสรุป ไม่รีบตัดสิน และไม่รีบหาความหมายที่ถูกใจตนเอง การเห็นตามความเป็นจริงทำให้ใจเลิกเรียกร้องให้โลกอธิบายตัวเอง โลกไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลที่ถูกใจ แต่มีเหตุปัจจัยที่ทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปเช่นนั้น เมื่อใจยอมรับข้อนี้ ความคับข้องใจจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ความไม่แน่นอนจะไม่ถูกมองเป็นความผิดพลาดของชีวิต แต่เป็นการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติ ใจที่เคยตั้งคำถามด้วยความโกรธหรือความกลัว จะเริ่มตั้งคำถามด้วยความสงบ หรือบางครั้งไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามเลย ความนิ่งภายในจึงเริ่มปรากฏโดยไม่ต้องพยายาม
เมื่อใจเห็นตามความเป็นจริง ความคิดจะไม่พยายามแต่งเติมสถานการณ์ให้รุนแรงเกินจำเป็น เรื่องราวในใจที่เคยขยายความกลัวจะค่อยๆเบาบางลง เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์จะไม่ถูกลากไปเชื่อมโยงกับอดีตหรืออนาคตจนกลายเป็นภาระหนัก ใจเริ่มอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า โดยไม่ต้องแบกเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้อง ความเบานี้ทำให้ใจไม่จมอยู่ในความตื่นตระหนก แม้เผชิญความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คุ้นเคย การเห็นตามความเป็นจริงยังทำให้ใจเริ่มแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกที่เกิดตามมา เหตุการณ์ภายนอกอาจเปลี่ยนแปลง แต่ความทุกข์ภายในไม่จำเป็นต้องเพิ่มตามไปด้วย ใจที่เริ่มเห็นความต่างข้อนี้ จะไม่รีบโทษเหตุการณ์ว่าเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมด ความวุ่นวายถูกเห็นว่าเกิดจากการปรุงแต่งของใจเอง เมื่อไม่หลงตามการปรุงแต่งนั้น ใจจะมีอิสระมากขึ้น แม้สถานการณ์ยังไม่แน่นอน ความสงบก็สามารถดำรงอยู่ร่วมกับความไม่แน่นอนได้
ในความนิ่งของการเห็นตามความจริง ใจจะเริ่มยอมรับว่าบางสิ่งต้องใช้เวลา ไม่มีทางลัดที่ทำให้ความไม่แน่นอนหายไปทันที การเร่งให้ทุกอย่างกลับเข้าที่เร็วเกินไป มักสร้างรอยร้าวใหม่โดยไม่รู้ตัว ใจที่เข้าใจจังหวะของเหตุปัจจัย จะไม่เร่งดึงผลลัพธ์เข้ามาก่อนเวลา ความอดทนจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่การฝืนทน แต่เป็นการรู้ว่าทุกสิ่งมีจังหวะของมันเอง เมื่อการเห็นตามความเป็นจริงฝังแน่นขึ้น ใจจะไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเหมือนที่ผ่านมา ความไม่แน่นอนจะไม่ถูกขยายให้ใหญ่กว่าที่เป็นจริง ใจจะเริ่มไว้วางใจการดำเนินไปของชีวิตมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเชื่อว่าทุกอย่างจะดีเสมอ แต่เพราะเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุของมัน ใจที่วางอยู่บนความเข้าใจเช่นนี้ จะไม่ตื่นตระหนกง่าย แม้โลกจะยังคงเปลี่ยนแปลงต่อไปอย่างไม่อาจคาดเดาได้
ใจที่อยู่กับความไม่แน่นอนได้อย่างสงบ เมื่อความเข้าใจค่อยๆสั่งสม ใจจะเริ่มอยู่ร่วมกับความไม่แน่นอนได้ โดยไม่ต้องผลักไสหรือยึดรั้ง ความเปลี่ยนแปลงยังคงเกิดขึ้นเช่นเดิม แต่ท่าทีของใจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใจไม่รีบตั้งรับด้วยความกลัว ไม่รีบเตรียมป้องกันสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความระแวงที่เคยแฝงอยู่ในความคิด จะค่อยๆลดบทบาทลง เหลือเพียงการรับรู้ว่า ขณะนี้สิ่งหนึ่งกำลังดำเนินไปตามเหตุของมัน โดยไม่จำเป็นต้องตีความว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย ใจที่ไม่เร่งแปะป้ายให้เหตุการณ์ จะไม่ถูกดึงเข้าสู่ความปั่นป่วนโดยง่าย ความสงบในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดจากการที่ชีวิตไร้ปัญหา แต่เกิดจากการที่ใจไม่เพิ่มปัญหาเข้าไปซ้อนทับ ความไม่แน่นอนบางอย่างยังคงสร้างแรงสะเทือนอยู่บ้างตามธรรมดา แต่แรงสะเทือนนั้นไม่ลุกลามกลายเป็นคลื่นใหญ่ภายใน ใจรับรู้แล้วปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่กักเก็บ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจึงไม่ตกค้างเป็นภาระ ความนิ่งเริ่มแผ่ซึมอยู่ในชีวิตประจำวัน แม้ในยามที่เหตุการณ์ยังไม่คลี่คลาย
เมื่อใจอยู่กับความไม่แน่นอนได้ ใจจะเริ่มเห็นคุณค่าของปัจจุบันมากขึ้น เพราะไม่มัวแต่เฝ้ารอให้ทุกอย่างแน่นอนก่อน จึงจะยอมมีความสงบ ขณะนี้ไม่ถูกมองเป็นเพียงช่วงรอคอย แต่เป็นช่วงที่ชีวิตกำลังดำเนินอยู่จริง ความกังวลต่ออนาคตจะค่อยๆคคลายลง ไม่ใช่เพราะอนาคตปลอดภัย แต่เพราะใจเลิกเอาความปลอดภัยมาเป็นเงื่อนไขของความสงบ ความสุขจึงไม่ถูกเลื่อนออกไปอยู่ในวันที่ทุกอย่างเข้าที่ แต่ค่อยๆปรากฏในความเรียบง่ายของการอยู่กับสิ่งที่มี ใจที่ไม่ตื่นตระหนกต่อความไม่แน่นอน จะเริ่มมีความอ่อนโยนต่อตนเองและผู้อื่นมากขึ้น เพราะเห็นว่าทุกคนต่างดำเนินอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ความผิดพลาดและความคลาดเคลื่อนจึงไม่ถูกมองด้วยความแข็งกระด้าง ใจเข้าใจว่าหลายสิ่งเกิดขึ้นจากเหตุที่ซับซ้อนเกินกว่าจะโทษใครฝ่ายเดียว ความเข้าใจนี้ทำให้ความขัดแย้งภายในและภายนอกเบาบางลง ความเมตตาเกิดขึ้นโดยไม่ต้องฝืน เพราะใจไม่ถูกคุกคามด้วยความกลัวเหมือนเดิม
ในที่สุด ใจจะเริ่มไว้วางใจความเป็นไปของชีวิต ไม่ใช่ความไว้วางใจแบบหลงเชื่อ แต่เป็นความไว้วางใจที่ตั้งอยู่บนการเห็นตามจริงว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดต้องคงอยู่เพื่อสนองความต้องการของใครตลอดเวลา เมื่อไม่เรียกร้องความแน่นอนจากโลก ใจย่อมไม่ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความสงบจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการจัดการโลกให้เรียบร้อย แต่อยู่ที่การวางใจให้สอดคล้องกับความจริงของโลก ความไม่แน่นอนจึงไม่ใช่ศัตรูของความสงบ หากใจไม่สร้างศัตรูขึ้นมาเอง ใจที่ยอมรับความจริงข้อนี้จะไม่ตื่นตระหนกง่าย เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดต้องเป็นไปตามที่หวังเสมอ และไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดที่ต้องถูกต่อต้านเสมอ เมื่อใจไม่ฝืนกระแสของเหตุปัจจัย ใจย่อมลอยอยู่ได้โดยไม่จม แม้คลื่นของความไม่แน่นอนจะยังคงซัดเข้ามาเป็นระยะ ใจก็ยังตั้งมั่นอยู่ในความสงบที่ไม่ต้องพึ่งพาความแน่นอนใดๆ